ใน Bible in One Year ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย นิกกี้ กัมเบล นะคะ บทความสำหรับใคร่ครวญของวันที่ เก้าสิบห้า เขาบอกว่า One thing is needed หรือแปลว่ามีสิ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่จำเป็น โดยมีพระวจนะของพระเจ้า ห้า ข้อ เป็นคำตอบของคำว่า one thing นะคะ ข้อแรกคือสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาเสมอ คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ตลอดวันเวลาชั่วชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระเจ้า และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ ข้อที่สองอยู่ในมาระโกบทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พระเยซูทรงเพ่งดูคนนั้น ก็ทรงรักเขาและตรัสว่า ท่านยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งจงไปขายบรรดาสิ่งของซึ่งท่านมีอยู่ แจกจ่ายให้คนอนาถา แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงตามเรามา และเป็นสาวกของเรา ข้อที่สามอยู่ในลูกาบทที่สิบ ข้อที่สี่สิบสอง คือ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้เผยพระวจนะหลายคน และกษัตริย์หลายองค์ ปรารถนาจะเห็นซึ่งท่านทั้งหลายเห็นอยู่นี้ แต่เขามิได้เคยเห็นและอยากจะได้ยิน ซึ่งพวกท่านทั้งหลายได้ยิน แต่เขาไม่เคยได้ยิน ในข้อที่สี่คือ ยอห์นบทที่เก้า ข้อที่ยี่สิบห้า ค่ะ เขาตอบว่า ท่านนั้นเป็นคนบาปหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่ทราบ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบก็คือว่า ข้าพเจ้าเคยตาบอด แต่เดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้ามองเห็นได้แล้ว และข้อสุดท้ายอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สาม ข้อที่สิบสาม นะคะ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่า ข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เมื่อสรุปความหมายสั้นๆ ของ One thing is needed ที่นิกกี้กัมเบลพูดก็คือ สิ่งที่สำคัญและจำเป็น ก็คือการได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า การมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์การได้เห็นพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดที่คนอิสราเอลเฝ้ารอคอย และได้รับการรักษาให้หายจากความมืด หรือหายจากอาการตาบอดนะคะ และสุดท้ายคือการได้ดำเนินชีวิตด้วยความหวังสำหรับอนาคต คือโลกหน้าที่พระเยซูทรงจัดเตรียมไว้ให้คนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ แน่นอนว่าคำตอบทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้โดยพระเยซูผู้ทรงเป็นหนทางเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุด พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยเราให้รอดจากความผิดบาป จากโลกมืดไปสู่ความสว่างของชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณค่ะพระเจ้า